สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นเกม Zero Escape Zero Time Dilemma กันอีกครั้งนะตามสัญญานะฮะ มาดูเนื้อเรื่องหลังจากที่คาร์ลอสชิปไปแล้วดีกว่าว่าฝั่งทางคิวแดน่าและซิกมากับอีลิกที่ถือพวกลูกซองอยู่จะเป็นยังไงนะฮะ ก็อึ้งกันกิมกี่ฮะ ไอ้นี่ก็ยิงเขายังพูดไม่เสร็จเลยมึงก็ใส่เขาซะ อีลิกนี่มันน่าหมั่นไส้มากเป็นตัวละครที่น่าหมั่นไส้สุดในเรื่องนี้เลยนะ ผมรู้สึกได้เลยมันงี่เง่ามากเลย ทำไมอ่ะ
Why?
ทำไมไม่รอให้เขาพูดจบก่อนหุบปากไปเลย
He was trying to make me look the fool.
มันทำให้ฉันดูเหมือนคนโง่อ่ะ
He probably figured I wouldn't shoot.
เขาคงคิดว่าฉันคงไม่กล้ายิงสินะ
Looks like he figured wrong.
แต่ดูเหมือนเขาจะคิดผิดนะ แน่มียิงซ้ำด้วย กระสุนมึงมีกี่นัดเนี่ย
Hey, cut that out, Eric.
พอได้แล้วอีริก
No,
ทำไมอ่ะ
I won't stop.
ฉันจะไม่หยุด จนกว่า
Not until you're all dead.
พวกแกจะตายกันหมดอ่ะ ทำไมอ่ะ
Why?
Didn't I say already?
ฉันไม่ได้พูดให้กระจ่างชัดหรือไง เพราะว่าหนึ่งในพวกนายอ่ะเป็นคนที่ฆ่ามิ
One of us was the one who killed Mira.
ราไงล่ะ ยังไง นะอ่ะจะเล็ง ใส่กูอีก
It's you, isn't it?
มันเป็นแกสินะ
I told you, it's not.
ฉันบอกแล้ว ไงว่าไม่ใช่ อ่ะ
You're gonna have to prove it.
งั้นแกก็คงจะต้องพิสูจน์แล้วล่ะ พิสูจน์เนี่ย เหรอ
I don't have any.
แล้วฉันจะทำยังไงอ่ะ
Killing you.
ไม่งั้นฉันจะฆ่าแก
Wait!
เดี๋ยวก่อน รอก่อนสิ
Please wait!
ถ้าจะจะทำอะไรจับหัว ทำตัวคิคุ ไม่ได้ช่วยเลยนะคิว
I know.
ฉันรู้แล้ว
Maybe.
บางที บางทีอะไร บางทีอะไร บางที บางทีกูเงียบหรือไง
Maybe
บางทีอะไร
Maybe
บางทีถ้า ฉันถอดลูกปิงปองนี่ออกได้แล้วก็
if I take this helmet off, I think
ฉันคิดว่าคงจะเข้าใจทุกอย่าง
you'll understand then.
So, your face will prove your innocence?
งั้น หน้าของคุณก็จะพิสูจน์ว่าคุณเป็นคนบริสุทธิ์สินะ อ่ะพยักหน้าด้วยเว้ย มันจะพิสูจน์ยังไงวะ ถ้าเปิดได้แต่แรกทำไมพี่ไม่เปิดตั้ง
Fine.
นาน
Take it off.
ยังไงฮะคิว หน้าตาที่แท้จริงของคิวจะเป็นใครนั้น มาเล่ารับชมกันได้เลย แน่ ลืมไปต้องใส่รหัส
The number for this is...
เลขที่จะต้องใช้กับไอ้นี่ก็
I, I
คือฉันคิดว่ามันคือ
think it's...
เราจะต้องมาใส่รหัสกันนะครับ ซึ่งรหัสนั้นทุกท่านไม่ต้องกังวลใจไปได้ ผมได้รหัสมาเรียบร้อยแล้ว ด้วยความสามารถอันชาญฉลาดของผม เดี๋ยวก่อนนะมันเลขอะไรวะ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง อ้าวผิด โทษ <laughs> พิมพ์เลขผิดตัวเดียวกูพิมพ์ใหม่เลยเหรอ เอ่อ หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง โอเค รหัสนี้ถูกต้องแน่นอนนะ ผมได้คำนวณมาอย่างเชี่ยวชองชำนาญช่ำชัยเป็นยังไงวะ เรามาดูหน้าตาที่แท้จริงขอคิวกันดีกว่า เดี๋ยวมึงคนปะเนี่ย มีควันออกจากหัวด้วย เฮ้ย ไม่ใช่คนแล้วเนี่ย โอ้โห ผีหัวหลุด
What?
ฮะ
Are you serious?
นี่แกวจริงเหรอเนี่ย
It can't be.
มันเป็นไปไม่ได้ หัวไปไหน เอ้า
No!
มันเป็นหุ่นยนต์เหรอ
Yeah.
ใช่
I'm not.
ฉันไม่ใช่คนน่ะ ก็ดูก็รู้อะ หัวไม่อยู่อย่างนี้ยังพูดได้เลย
That... that makes you even more suspicious!
นั่นยิ่งทำให้ แกเป็นน่าสงสัยกว่าเดิมเลยนะ
No, it's because I'm not human that I'm can't.
ไม่ นั่นเป็นเพราะ ว่าฉันไม่ใช่มนุษย์เลยล่ะ ฉันถึงไม่น่าสงสัยอ่ะ
What do you mean?
คุณหมายความว่าอย่างไงอ่ะ แน่ มึงถอดแล้วมึงก็ใส่ใหม่ โห หมุน หมุนสนุกเลยนะ ยังไงเอามองสัญลักษณ์ทำไมสัญลักษณ์ช่วยได้เหรอ ฮาจะ จะทำอะไร กินมือตัวเอง ทำไม
My blood?
ชื่อเลือดของฉันเอาเป็นสีขาวนะ
It's white,
เอ้า
not red.
แล้วมึงจะถอดหัวทำเพื่อ มึงก็กรีดแค่ให้มันรู้ว่ามึงไม่ใช่คนก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ อะไรนะ
Remember how Mira had some skin and blood under her nails?
คุณจำได้ไหมว่ามิล่าน่ะ มี ผิวหนังแล้วก็เลือดติดอยู่ที่นิ้วของเธอ อ๋อ
Wait,
ตอน นั้นนี่เอง
no, I guess you wouldn't because of the memory loss, but...
ฉันคิดว่าคุณ คงจำไม่ได้นะเพราะความทรงจำถูกลบแต่ ไม่
Uh,
คุณถูกแล้วล่ะ
you're right. When I tried to verify Mira,
อ๋อ ตอนรูปไล้ใช่ไหมรูปไล้ลบเรา ตอนที่ฉันตรวจสอบมิ ล่า
I took a look at her.
ฉันก็เห็นเธอเต็มๆเลยเบิ่มมาก ไม่ใช่
Then you realized,
งั้นคงเห็นแล้วสินะ
I think the skin and blood.
ฉันคิด ว่าผิวหนังแล้วก็เลือดนะ มันมาจากฆาตกร
Before Mira died,
ก่อนที่มิล่าจะตาย ฉันคิดว่าเธอคงดิ้นรนสุดชีวิตเท่าที่เธอจะทำได้
I think she did her best to resist.
I see.
นั่นเองสินะ
I suppose you're right then.
ถ้างั้นนายก็คงถูกอะ นายไม่ได้ฆ่าเธอ
You didn't kill her.
โอ้โล่งใจ แต่เดี๋ยวก่อนไดอาน่ากับซิกมาก็ไม่รอดสิ
No.
แต่ไม่
It doesn't change the fact that you insisting is suspicious.
มันไม่ได้ เปลี่ยนเลยว่า คุณยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่ เ อ้า
I mean, come on.
มันหมายความว่า
Why is a robot here?
แล้วทำไม หุ่นยนต์มันถึงอยู่ที่นี่อ่ะ
Well...
เออ เออ กูจะรู้ไหม <laughs> จะรู้ไหม กูเป็นคนเล่นแต่ซี
Zero
โร่
brought me in.
นำฉันมาในเกม นี้
What the?
อะไรนะ เอาเป็นลูกมือซีโร่เหรอเนี่ย
Zero created me so I could support him in this game.
ซี โร่สร้างฉันขึ้น มาเพื่อให้ ช่วยเขาในเกมนี้ อ้าว ผู้สมรู้ร่วมคิดเลยเนี่ย
I knew it!
ฉันว่าแล้ว เหนียวไกลเหรอ
Wait, Eric!
เดี๋ยวก่อนอี ริก
Out of my way! I'm gonna kill him!
ออกไป นะฉันจะฆ่ามัน
Wait, calm down, Eric!
ใจเย็นก่อนนะอี ริก
Shut up!
หุบปากไปเลย
If what he said is true,
ถ้าเขาพูด ความจริงแล้วก็
then he would be able to tell us who Zero is.
เขาเป็นคนเดียวที่ สามารถบอกได้ว่าซีโร่คือใครฮะจะมึงเพิ่งคิดได้เนี่ย <laughs> ไดอาน่ากับซิกมาคิดได้เร็วมากเลยนะ ยังไง คุณ คุณรู้ใช่ไหม
Do you
ว่ามันคือใครอ่ะ
know?
ฮาจะรู้ไหมจ๊ะไอหัวปิงปองอ่ารู้ด้วยเว้ยเฮ้ยใครล่ะทีเนี้ยโอเค
Fine. If you know,
ถ้าคุณรู้แล้ว ก็บอกฉันเดี๋ยว
then tell me right now
นี้ว่าซีโร่คือ ใคร
who the real Zero is. What's the name of the bastard who locked us up
ไอชื่อของ ไอสารเลว ที่ขังเราไว้ที่นี่
and forced us to take part in this
และทำให้เราตกอยู่ในชะตากรรมของเกมติ๊งตองเนี่ย
messed up game?
เดี๋ยว
Zero.
ซีโร่คือ
Zero's
ซีโร่ชื่อของซีโร่คือ
name is...
มึงหัวใจอย่างนี้ให้กูตอบใช่ไหม บันไลแล้วไง แต่ผมเชื่อเลยนะ อย่างที่ผมได้กล่าวไปในคลิปที่แล้วนะตอนต้นผมเชื่อว่าจะต้องเป็นบุคคลนี้แน่นอน เอ่อมันเขียนยังไงนะ เดลต้านะฮะสำหรับคนที่จำได้ในคลิปที่แล้วนะฮะเดลต้าเป็นชื่อลูกของซิกมากับไดอาน่าในไทม์ไลน์ที่ทั้งสองคนโดยใช้เครื่อง transporter แต่หนีไปไม่ได้นะฮะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเดลต้าเพราะเป็นคนเดียวในเรื่องนี้ที่ไม่ปรากฏตัวได้ยินแต่ชื่อแต่ไฟล์ที่เป็นคนอีกคนหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าซิกมาและไดอาน่าเนี่ยเป็นพ่อแม่ของไฟล์นะฮะแล้วไฟล์ถูกส่งไปใน น่าจะเป็นในช่วงอนาคตนะฮะทำให้เธอเนี่ยอายุเท่ากับซิกมาตอนนี้นะฮะน่าจะเป็นอย่างนั้นนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมเธอถึงมีล็อกเก็ตเธอเคยเล่าให้ฟังในเหตุการณ์ของเอ่อ ที่เธอโดนเผาไฟก่อนที่ก่อนเธอโดนเผาไฟในเตาเผาขยะนะฮะว่าเธอล็อกเก็ตเนี่ยเธอได้มาจากแม่ของเธอแล้วก็ไดอาน่าก็ได้ให้ล็อกเก็ตกับลูกสาวที่ชื่อไฟนะฮะไปด้วยก็แปลว่าลูกสาวของไดอาน่าก็คือไฟไฟแม่ของไฟก็คือไดอาน่านั่นเองนะฮะ ซึ่งบุคคลที่ยังไม่ปรากฏตัวในเกมนี้เลยก็คือเดลต้าคนเดียวเท่านั้นที่เป็นลูกของซิกมาและไดอาน่าในไทม์ไลน์ที่เขาสองคนไม่สามารถ transporter ได้ในครั้งแรกนะฮะ ผมเชื่อว่าจะต้องเป็นเขาคนนี้อย่างแน่นอน สำหรับใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจกลับไปดูคลิปที่และคลิป ตะกี้นะฮะคลิปก่อนหน้านี้ตอนต้นนะฮะ
Zero.
ซีโร่คือ
The real Zero is...
ซีโร่ที่แท้จริงก็คือ มึงนั่นเองกูไม่ใช่กูเป็นคนเล่น
You, Delta!
เดลต้า อย่างที่คนทุกคนจำได้นะในคลิปที่แล้วเนี่ยตอนที่อากาเนะกับ
Delta?
จุนเปเนี่ยคุยกับซีโร่ซีโร่ได้บอกนะฮะว่าเธอว่าเขาเนี่ยมีน้องสาวนั่นเป็นข้อมูลที่ตรงกันกับที่ผม
That name before.
Yeah.
คาดคะเนทฤษฎีที่ผมคาดคะเนไว้ คือ
Me too.
ไฟนั่นเองเป็นน้องสาวของเขา
Oh, yeah. You guys wouldn't know.
คุณคุณไม่รู้เหรอ
Because you transported into this history.
เพราะว่าคุณ transport เคลื่อนย้ายมาในโลกคู่ขนานนี้
Would you stop yapping, Sean?
คุณหยุดได้ไหม ชอนเอาไอคิวมันชื่อชอนเหรอ
This old man's name is Q.
ไอแกนี่มันชื่อคิวต่างหากล่ะ
That's right.
ใช่แล้ว
That's what he was called at D COM.
อ๋อ เขาถูกเรียกตอนดีคอมใช่ไหม
Yeah, I called him that. And Mira,
และมิล่า
she always called this man Q,
เธอ เรียก ผู้ชายคนนี้ว่าคิวเหมือนกัน
too.
Then...
งั้นก็ เฮ้อ เอามีลุกด้วยเว้ย ทำไมอะมึงยืนอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกเลยเหรอทำไมกูไม่รู้ น่าจะเป็นเหมือนคนคนนี้ร่วมในเหตุการณ์ดีคอมด้วยนะฮะ คือมึงนั่งตั้งแต่เมื่อไหร่ตะกี้กูยังไม่เห็นใครเลย <laughs> คือมึงมาตั้งแต่เมื่อไหร่สำหรับใครที่งงนะว่าพวกนี้มาได้ไงก็คือ พวกนี้มาร่วมโครงการของดีคอมที่การทดสอบการอยู่ร่วมกันในดาวอังคารนะฮะ แต่ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรจากกี่เดือนก็ไม่รู้ว่าพวกนี้ก็เลยโดนซีโร่เล่นงานนะฮะ
He stood!
เขายืนได้เหรอ
This guy totally stood!
ไอ้หมอนี่มันยืนได้ด้วยอ่ะ
Hmm. You're completely correct.
คุณคิดถูกแล้วล่ะ ชอน ชอนบีน หรือเปล่าเอาไอ้นี่ชื่อชอนเหรอ
My real name is Delta.
ชื่อจริงๆของแกชื่อเดลต้า เอาก็เป็นลูกของซิกมาแล้วก็ไดอาน่าในโลก
He spoke.
ในโลกคู่
I thought you were supposed to be deaf.
ขนานที่ไม่สามารถ transporter ได้ในครั้งแรกสิ
Okay,
โอเค
and here we are.
งั้นพวกเราก็อยู่ที่นี่ แล้ว
All of you will be
พวกคุณทั้งหมดจะต้องอยู่ด้วย
living together here in the decom facility.
กันในดีคอม ศูนย์วิจัยของดีคอม
Um, the, the old man in the wheelchair, too?
เอ่อชาย แก่คนที่นั่งวีลแชร์ เนี่ยก็ด้วยเหรอ อ๋อใช่
Uh-huh.
เขาชื่อ คิวไงล่ะ
His name is Q.
เอา
It should be obvious, but he can't walk.
แต่ก็อย่างที่เห็นนะ เขาเดินไม่ได้
What's more, he can't see or hear either.
นอกจากนั้นเขาก็ไม่เห็นอะไรแล้วก็ไม่ได้ยินอะไรด้วย
He can't hear.
ไม่ได้ยินกันเหรอ
No.
ไม่
But then why?
แต่ว่าทำไมอ่ะ
Strangers living together on Mars for an extended period of time.
อ๋อคนแปลกหน้าอยู่ ด้วยกันบนดาวอังคาร
What kind of problems would that bring?
อ๋อ ว่าจะเจอปัญหาแบบไหน
The subjects figure out solutions to the resulting troublesome situations.
อ๋อผู้ทดลองเนี่ยจะต้องคิดให้ออกใน ทางออกของสถานการณ์ที่ย่ำแย่ว่าจะทำยัง ไง
According to the D COM staff, that's what the experiment was trying to determine.
นั่นแหละสิ่งที่ดี คอมต้องการ ประสบการณ์ในการอย่างนั้น
Like the chair-bound old man.
แหละ
Put us in a difficult position on purpose
พวก เขาให้เรายืนอยู่ในจุดที่ ลำบาก
to observe how we get out.
เพื่อดูว่าเราจะแก้ไขยังไงแล้วเหรอ คือมึงนั่งเดี๋ยวนี้ตั้งนานแล้วเหรอ
So,
กูไม่เห็น
you're saying it...
คุณกำลังบอกว่า
It's all a lie.
ทั้งหมดคือเรื่องโกหกงั้นเหรอ
Your eyes.
ตาของคุณ อ้าวเฮ้ย ตาไม่ตามึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ เพราะเดินทางด้วยเครื่อง transporter ปะ
This is...
นี่มัน
There are a large variety of security cameras in place throughout the shelter.
แว่นตานี่คุ้นๆจังเลยเหมือนเคยใช้ปริศนาแก้ไขสักปริศนาหนึ่ง อ๋อมีกล้องอยู่เต็มไป หมดเลยใน shelter นี้
A feed of all the footage is fed in.
มันคอย โอ้โห คอย
They all appear there.
ส่องดูพวกนายทุกคน เหรอ
So, you used that to spy on us the whole time?
คุณใช้ นั่นเพื่อตรวจสอบเรางั้นเหรอ
Yes,
ใช่แล้ว
I did. However, it is limited to those histories
ยังไงก็เหอะ มันมีขีดจำกัดในโลกคู่ขนานที่ ฉันยังมีชีวิตอยู่นะ
where I am alive.
Alive?
ยังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอ
Histories?
โลกคู่ขนานงั้นเหรอ ยังไง อะไร ยืนมองหน้าซิกมาทำไมพ่อมึงนั่นน่ะ <laughs> พ่อกับแม่เองนั่นน่ะจะนี่ใส่แว่นหล่อไหม ไม่ใช่
Sigma, go take off his clothes.
ซิกมา ถอดเสื้อมันออก
Huh?
อะไรนะ
Just hurry and do it!
เนี่ยรีบทำเถอะนะ
There is no need.
ไม่จำเป็นหรอกนะ เอาโอ้โห งั้นไอ้นี่ก็ฆ่ามิล่าดิ
This is what you wanted to see, correct?
นี่คือสิ่งที่คุณอยากจะเห็นใช่ไหมล่ะ
You
ไอ้สารเลวเว้ย
bastard!
Hold on, don't do it, Eric!
เฮ้ยใจเย็นก่อนอีริก
If you shoot,
ถ้าคุณยิง เขาแล้วก็พวกเรา
we won't be able to ask him anything.
จะถามอะไรเขาไม่ได้อีกเลยนะ ยังไง นิ้วสั่น นิ้วสั่นหรือมึงไปชักกระตุก คือพี่นั่งอยู่นี่ตั้งนานแล้วเหรอหรือผู้พี่จำกันไม่ได้เหรอว่ามีไอ้ชายแก่นั่งวีลแชร์อยู่เนี่ย
So, was it you who killed Junpei too?
งั้นคือ คนที่ฆ่าจุนเปใช่ไหม
No,
ไม่ มิราเป็นคนทำต่างหากล่ะ
Mira was the one who did that.
อะไรนะ
What?
She was, in a sense, a collaborator.
เธอเป็นคนทำแล้วก็เป็นคนสู้สมรู้ร่วมคิดของฉันเอง
She was a necessary element of my plan.
แต่เธอมีความจำเป็น กับแผนของฉัน มากเลยนะ
But it
แต่ฉันก็ไม่ได้สั่งให้เธอเป็นคนทำหรอกนะ
wasn't that I gave her a specific set of orders. I simply let her roam free and do as she pleased.
ฉันให้อิสระของเธอใน การทำสิ่งที่เธอต้องการ
Oh, I did exempt her from drug injections.
เอ่อ ฉันได้รับ ฉันยกเว้นให้เธอเนี่ยไม่ถูกฉีดยา
Then why?
ทำไมอ่ะ
Why'd you kill Mira?
ทำไมนายถึงฆ่ามิล่าล่ะ
She's a serial killer.
เธอเป็น ฆาตกรต่อเนื่องชื่อ
The Heart Ripper.
The Heart Ripper นะ
Many innocent people lost their lives because of what she's done.
คนบริสุทธิ์สูญเสียชีวิตไปเพราะการ กระทำของเธอ
I only gave her
ฉันก็แค่ให้บทลงโทษกับเธอเท่านั้นเอง
her due punishment.
What? What are you talking about?
คุณกำลังพูดเรื่อง อะไรเนี่ย
Stop bullshitting me!
หยุดล้อเล่นกับฉันได้ละ
It's the truth.
มันคือความจริง
In another history, you
ในอีกโลกคู่ขนานหนึ่งคุณ
and Diana
ไดอาน่า
and Sigma
และซิกมา
were all murdered by her.
จะต้องถูกฆ่าโดยเธอ เหรอ
Shut up! You're just making shit up!
หุบปาก แกน่ะหุบปากได้แล้ว ฉันไม่มีวันเชื่อแกหรอก
I will never believe you! There's no way
ไม่มีทางที่
my angelic Mira
นางฟ้ามิล่าของฉันจะ เป็นอย่างนั้น
would ever...
เหรอ มันควักหัวใจมึงมาทีนึงแล้วนะ ถ้าพูดกันตามตรงอ่ะ
No, Eric!
ไม่นะอีริก
Don't shoot!
อย่ายิง
We haven't asked him everything yet.
พวกเราจะต้องถามทุกๆอย่างกับเขาหุบปาก
Shut up! I don't care!
ฉันไม่สนใจทั้งนั้นแหละ
The X-Door will never open again!
ประตูจะไม่เปิดอีกครั้ง
It'll open.
มันจะเปิดแน่นอนมันจะเปิด
Of course it will.
ฮะ อะไรนะ
Uh, so, should we ask him how?
เอ่อ ขอถามได้ไหมทำไงอ่ะแน่นอน
Right. The old man.
ชายแก่คนนี้
Delta.
เดลต้า ทั้งสองคนนี้ไดอาน่าและซิกมาในโลกคู่ขนาน ในโลกคู่ขนานเนี่ยจะไม่รู้นะฮะว่าเดลต้าเนี่ยเป็นลูกของตัวเอง เพราะมันเกิดในโลกคู่ขนานที่สองคน featuring กันนะฮะ
I see. I get it now.
อ๋อ ฉันเข้าใจแล้ว
We need this boy.
พวกเรา จำเป็นจะต้องใช้เด็กคนนี้ที่ชื่อ
I mean, Sean.
ชอนใช่ไหม
He needs to get direct access to the central control computer.
อ๋อ เพื่อเชื่อม ต่อ กับคอมพิวเตอร์ตัวหลัก
Is that right? Uh, but...
แต่
What?
อะไรอ่ะ
To connect to it directly, I need to extend a cable from my neck
ฉันต้อง เชื่อมต่อ จะเป็นจะต้องใช้สาย เคเบิลต่อกับที่คอ ฉัน
and plug it into the console jack that's inside.
เพื่อ เสียบปลั๊กเข้าไปที่คอนโซล
But,
แต่ว่า
well...
It looks like the cover is shut.
ดูเหมือนว่าจะต้องใส่รหัสนะ
Yeah.
ใช่
We would need to open this first.
พวกเราจำเป็นจะ ต้องเปิดไอ้นี่ก่อนนะ
What's the code?
รหัสคืออะไร
Code?
รหัสนี่เหรอ
Don't play dumb.
อย่ามา
The code to open the damn cover.
งี่เง่า นะรหัสที่จะ เปิดไอ้บ้านั่นน่ะ อยากโดนยิงแล้วไงเฮีย
It's three eight zero eight zero eight three two.
รหัสมันคือ สามแปด ศูนย์แปดศูนย์แปดสามสอง ต้องกรอกเองไหมโอ้ดีดีไม่ต้องกรอกขอบคุณมาก กูขี้เกียจจดมากเลย เกมนี้กูเสียหน้ากระดาษไปเยอะมาก
It opened.
มันเปิดแล้ว
Now we just need to extend the cord and connect it.
ตอน นี้พวกเราจะเป็นจะต้อง เชื่อมต่อ อ๋อเชื่อมต่อแล้วฮะ
Okay.
เอาละตอนนี้ พร้อมแล้ว
It's ready. Just wait a sec.
ต้องรอแป๊บหนึ่งนะ
I'll open the exit.
ฉันจะเปิดประตู ฮะ เฮ้อ อีลิกมึง มึงเหนียวไกลทำเพื่อ มึงจะหนีกันได้ออกเยอะเลยแล้วทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นฮะ
Why?
ทำไมอ่ะ
No!
ไม่นะ
No, I...
ฉัน อะไรอ่ะ
My, my hand just...
มือของฉัน อ้าว เฮ้ย มือมึงถูกควบคุมเหรอ เ ฮ้ย
I have no more use for this history.
ฉันไม่จำเป็นต้องใช้ไทม์ไลน์ นี้อีกแล้ว
There's only one thing left to do.
ไม่มีสิ่งอะไรที่ฉันจะต้องเหลือไว้
No! Wait!
โอ้โห โอ้โห มันมีเครื่องควบคุมในตัวพวกนี้ด้วยเหรอ ซีโร่ควบคุมคนอื่นได้ด้วยอ่ะ ชิบหายแล้ว อ้าว ยิงตัวเอง เฮ้ย มึงเทพขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ย โอ้ มึงซ้อนแผนไว้อย่างนี้เลยเหรอ แปลว่าไม่มีใครฆ่ามึงได้เลยดิ ถ้ามึงใส่โปรแกรมอะไรในตัวพวกเนี้ย เพื่อให้ควบคุมเขาได้อ่ะ โอ้ เหลือไดอาน่าคนเดียว เอาแล้วไม่มียิงไดอาน่า หรือเพราะเป็นแม่หรือเปล่า มึงจะพูดอะไรหรือเปล่า พูดอะไรหรือเปล่า
Mom.
โอ้ มันเลือกแม่ เหลือแม่ไว้ ไอสัตว์ แล้วยิงพ่อได้เลย What the fuck นี่จบ จบก็คือไดอาน่ารอด What the fuck แต่ยังไม่จบนะฮะ ยังเหลือตอนจบอีกแบบหนึ่งนะ คือเป็นตอนจบที่ เป็นตอนจบไทม์ไลน์ที่ต่อจากการเหตุการณ์เลือกการโหวตสามทีมที่เลือกตามโน้ตคือสามทีมจะรอดนะ จะเป็นเหตุการณ์กล่องแดงนะ ผมจะเล่นเหตุการณ์กล่องแดงให้ผู้ท่านชมในอีกคลิปถัดไปนะ ก็รอติดตามชมในตอนจบที่ทุกคนน่าจะรอดนะ ผมคาดเดาอย่างนั้นนะ ก็ไว้พบกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ สายันสวัสดีครับ